สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวอุปกรณ์ที่ช่วยถนอมสายตาสำหรับคนที่นั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานๆนานๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับหลายๆคนนะครับก็เริ่มทำงานแบบ work from home หรือว่าใครที่ทำงานที่ออฟฟิศนะครับก็ใช้ลูกตากันอย่างสิ้นเปลืองวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการที่เราจะถนอมสายตาของเราที่เราจะได้ใช้กันไปอีกยาวนานเลยนะครับตอนแรกนะครับแว่นตานะครับแว่นตานี่สำคัญมากแต่ตอนนี้แว่นตาเอาไม่อยู่แล้วครับสังเกตตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าเวลาเราจ้องทำงานอยู่หน้าจอคอมนานๆเนี่ยเวลาเรามองไปทางอื่นมองออกไปทางโน้นทางนี้มันจะรู้สึกเบลอๆมันไม่โฟกัสมันไม่อะไรนะครับนั่นแหละครับปัญหาของสายตาครับมันทำให้การมองของเราการโฟกัสของเราเนี่ยมันเหนื่อยมันเมื่อยมันล้าไปหมดแล้วนะครับแล้วที่สำคัญนะครับความสว่างของห้องทำงานอันนี้สำคัญมากมีผลต่อการมองเห็นของเรานะครับถ้าเกิดว่าแสงน้อยแสงไม่พอนะครับมันจะยิ่งทำให้ดวงตาของเราทำงานหนักยิ่งขึ้นนะครับวันนี้นะครับผมเลยจะมารีวิวนี่ครับอุปกรณ์ตัวช่วยเสริมพิเศษนะครับของ BenQ นะครับทั้งสองตัวนี้ครับคือ BenQ Screen Bar นะครับบอกเลยหมดปัญหาเรื่องแสงสว่างไม่พอบนโต๊ะทำงานไปได้เลยนะครับทั้งสองตัวนี้ครับมีความแตกต่างกันนะครับตัวนี้คือ BenQ Screen Bar ธรรมดาตัวนี้คือ BenQ Screen Bar Plus นะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงครับเรามาดูที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับตัว BenQ Screen Bar นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับออกแบบมาให้เราสามารถใช้งานกับจอมอนิเตอร์ทุกรูปแบบได้เลยนะครับด้วยการที่มีตุ้มถ่วงน้ำหนักด้านหลังนะครับตรงนี้นะฮะมันสามารถที่จะถ่วงน้ำหนักไว้แล้วก็ล็อกตัวไฟของเรานะครับตัวนี้นะครับให้มันอยู่ติดกับตัวจอได้ไม่หลุดไม่ร่วงนะครับตัวนี้นะครับจะมีปุ่มกดอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีปุ่มเปิดปิดแล้วก็มีปุ่มกดให้เป็น auto นะครับแล้วเราสามารถปรับค่าเคลวินได้อยากได้เป็น Daylight Warm White อ่ะสีเหลืองสีขาวอะไรพวกนี้สามารถปรับได้หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับความสว่างได้แบบ manual นะครับใครอยากได้สว่างมากสว่างน้อยนะครับก็สามารถปรับเองได้แต่ถ้าใครนะครับไม่รู้ว่าแบบไหนมันถึงจะพอดีกับสายตาของเรานะครับผมแนะนำให้ปรับไปที่ auto เลยครับเพราะว่าตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์การรับแสงอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะมันจะสามารถที่จะรับแสงมาแล้วก็คำนวณประมวลผลให้เสร็จสรรพเรียบร้อยว่าโอเคนะเดี๋ยวเราจะเพิ่มแสงให้คุณนะแสงมันน้อยไปแล้วนะครับสายตาทำงานหนักนะครับตัวนี้ไฟก็จะทำการเพิ่มแสงให้เองอัตโนมัติเลยนะครับและตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับสามารถปรับองศาได้ประมาณสิบองศานะฮะแล้วก็ไม่ทำให้แสงเข้าไปรบกวนภายในจอมอนิเตอร์ของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราใช้โคมไฟปกติทั่วๆไปตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะอะไรแบบนี้นะฮะมันจะสะท้อนกับตัวหน้าจอของเราบางทีเราทำงานเราต้องหลบมุมนี้ชะเง้อมุมนั้นมุมนี้นิดนึงถ้าเกิดว่าเป็นโคมไฟปกติที่แบบตั้งโต๊ะนะครับหรือว่าเป็นไฟเพดานเนี่ยไฟเพดานกว่าจะลงมาถึงเรานะครับการที่เราจะอ่านหนังสือหรือว่าเราจะดูคีย์บอร์ดเนี่ยความสว่างเนี่ยมันไม่พอแล้วมันจะเหลือแค่ประมาณสองร้อยลักแต่ตัวนี้สามารถให้ความสว่างได้ถึงห้าร้อยลักเลยนะครับแล้วปรับเองแบบ auto ด้วยนะฮะที่สำคัญคือไม่มีเงาสะท้อนเข้าไปในจอนะครับแสงเขาจะทำการตัด cut off มาเลยฟ้าบไม่เข้าตาแล้วก็ไม่เข้าจอจะลงที่พื้นที่ตรงคีย์บอร์ดหรือว่าตรงที่เราอ่านหนังสือนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องติดแค่ตัวหน้าจอนะครับติดขอบติดผนังติดอะไรที่แบบเฮ้ยเราอยากจะทำอยากจะใช้ไฟแค่ตรงเนี้ยอยากจะอ่านหนังสืออยากจะทำจดโน้ตเลคเชอร์อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์อ่ะเรามาดูตัวนี้กันต่อนะครับตัวนี้คือ BenQ Screen Bar Plus นะครับจะมีความแตกต่างกันกับตัวรุ่นธรรมดาแบบนี้นะครับตัวนี้จะมีตัว Remote Control นะครับเป็นตัว Control อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เอาตั้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสามารถเลือกได้นะครับโหมดต่างๆก็เป็น auto เป็นเปิดปิดนะครับปรับค่า volume ของแสงนะครับไอตัวนี้ผมยังไม่ได้แกะอ่ะเราก็สามารถที่จะแกะออกได้ ดึงออกแค่นี้อ่าดึงออกได้เลยปรับได้กดเปิดกดปิดตรงนี้ได้นะครับปรับค่าเควินความเหลืองความขาว warm white daylight ปรับได้หมดเลยนะครับเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ส่วนตัวนี้ด้านบนนะครับเขาจะไม่มีการปรับอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับก็จะเป็นแท่งเพียวๆแบบนี้เลยนะฮะไฟ แอล อี ดี ด้านในเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถปรับได้สิบองศาเหมือนกันตัวฐานตรงนี้ก็เหมือนกันเช่นกันนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับตามงบประมาณของตัวเองแต่ผมบอกเลยว่าควรจะมีไว้สำหรับคนที่จ้องหน้าจอคอมนานๆนะครับมีไว้ผมว่าถนอมสายตาของเรายืดอายุการใช้งานของลูกตาของเราไปได้อีกเยอะเลยนะครับใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ด้านใต้นะครับลองกดเข้าไปดูได้มีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับของ BenQ นะครับก็สาย gaming สายทำงานคือมีครบทุกอย่างจอจอแต่งภาพจออะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับบ๊ายบาย